同学们好 สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกๆ คนเลยนะคะลูกสำหรับวันนี้ก็มาเจอเจอกับเหล่าซือมิ้งอ่ะเหมือนเดิม เรามาเรียนภาษาจีนในรูปแบบของออนไลน์เหมือนเดิมเลย เป็นยังไงกันบ้างคะในการเรียนภาษาจีนออนไลน์ ได้ทบทวนอะไรกันบ้างหรือเปล่า ทบทวนเนื้อหากันบ้างไหมคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้นะคะเหล่าซือขออธิบายนิดนึงนะคะอ่าสำหรับผู้ปกครองบางท่านนะคะที่อาจจะสงสัยว่าทำไมเหล่าซือถึงสอนอาแต่คำศัพท์จัง หรือว่าอาจจะบอกว่าคำศัพท์เดิมๆอะไรอย่างนี้นะคะอ่าก่อนอื่นนะคะเหล่าซือขออธิบายก่อนนะคะ ในการสอนภาษาจีนของเหล่าซือนะคะเหล่าซือจะเริ่มต้นตั้งแต่คำศัพท์ก่อนอ่ะในการที่เราจะสามารถสื่อสารได้คืออะไรคะ เราก็ต้องรู้จักคำศัพท์ก่อนใช่ไหมคะ ดังนั้นเหล่าซือถึงได้เน้นคำศัพท์ เน้นในส่วนของเชิงสือก่อนนะคะ เพื่อจะให้นักเรียนได้ฝึกคำศัพท์ ฝึกจำคำศัพท์นะ และก็ไว้มาเป็นการสนทนาในคลาสเรียนกับเหล่าซืออ่ะและแน่นอนเลย การที่เรียนกับเหล่าซือในห้องนะคะ ส่วนมากเหล่าซือจะพยายามให้นักเรียนใช้ภาษาในห้องเรียนมากที่สุด ใช้ภาษาจีนให้มากที่สุด ใช้คำศัพท์ที่เราเรียนเรียนกันไปนะคะ เพื่อจะได้ฝึกกระบวนการทักษะในความคิด ฝึกการพัฒนานะคะ ในเรื่องของภาษาเนาะดังนั้นนะคะสำหรับวันนี้เราก็มาทบทวนคำศัพท์ของสัปดาห์ที่แล้วกันเลยดีกว่าอ่าตอกย้ำซ้ำบ่อยๆ แล้วเราจะจำได้เอง ไปดูคำศัพท์กันเลยนะคะ ทบทวนคำศัพท์ ค่ะนักเรียนเรามาทบทวนคำศัพท์คำแรกของสัปดาห์ที่ผ่านมากันเลยดีกว่าคำนี้อ่านว่ายังไงคะ มีใครอ่านได้หรือเปล่าอ่าอ่านว่าชูเปาชูเปาเอ๊ะชูเปานี่คุ้นๆไหมคะชูเปาแปลว่าอะไรคะนักเรียนต้องมีอะไรคะกระเป๋าอะไรคะชูเปากระเป๋าอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ากระเป๋านักเรียนนะคะ ชูเป้าแปลว่ากระเป๋านักเรียนหรือว่ากระเป๋าหนังสือนั่นเอง ไปดูคำที่สองกันเลย คำนี้ใครอ่านได้เอ่ย อ่านว่าไงคะ อ่า อ่านว่า里面里面跟我读อ่านตามเหล่าซือค่ะ里面请再说一遍อ่านอีกหนึ่งรอบค่ะ里面อ่าเก่งมากเลย里面แปลว่าอะไรคะ อ่า里面แปลว่าด้านในนะคะ คำถัดมาคำว่า教室教室跟我读อ่านตามเหล่าซือค่ะ教室教室请再说一遍อ่านอีกหนึ่งรอบค่ะ教室เก่งมากค่ะนักเรียน教室แปลว่าอะไรคะ อ่า教室แปลว่าห้องเรียนนะคะ คำนี้ใครอ่านได้เอ่ย อ่านว่าไงคะ อ่า桌子桌子跟我读อ่านตามเราซื้อค่ะ桌子อืม请再说一遍อ่านตามอีกรอบค่ะ桌子เก่งมากค่ะ桌子แปลว่าอะไรคะ อ่า桌子แปลว่าโต๊ะนะคะ คำต่อมาคำว่า椅子椅子อ่า跟我读อ่านตามเหล่าซือค่ะ椅子请再说一遍อ่านอีกหนึ่งรอบค่ะ椅子เก่งมากค่ะ椅子แปลว่าอะไรคะ อ่า椅子แปลว่าเก้าอี้ ประโยคคำถัดมาคำนี้อ่านว่ายังไงคะ อ่าอ่านว่า外面外面跟我读外面เก่งมากค่ะ请再说一遍พูดอีกหนึ่งรอบค่ะ外面อ่า外面แปลว่าอะไรคะอ่าแปลว่าด้านนอกนะคะมาดูประโยคต่อมากันเลยคำนี้อ่านว่าไงคะอ่านว่า足球足球跟我读อ่านตามเหล่าซื่อค่ะ足球อ่าเก่งมากค่ะ足球แปลว่าอะไรคะอ่า足球แปลว่าฟุตบอลนะคะอ่าประโยคคำนี้สองคำแรกข้างหน้าเหมือนประโยคสไลด์ที่ผ่านมาเลยอ่านว่ายังไงคะอ่าอ่านว่า足球场足球场跟我读อ่านตามเหล่าซื่อค่ะ足球场เก่งมากค่ะ足球场แปลว่าสนามฟุตบอลนะคะอ่าคำนี้คำนี้คำนี้อ่านว่ายังไงนะ银行银行跟我读อ่านตามเหล่าซื่อค่ะ银行อ่าเก่งมากค่ะ银行แปลว่าอะไรคะอ่า银行แปลว่าธนาคารนะคำถัดมาคำว่า书店书店อ่า跟我读อ่านตามเหล่าซื่อค่ะ书店อ่าเก่งมาก书店แปลว่าร้านหนังสือนะคะค่ะต่อไปเราก็มาเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้กันเลยเริ่มต้นด้วยเชิงสือคำศัพท์กันเลยดีกว่าค่ะไปดูคำศัพท์คำแรกกันเลยคำนี้คำอ่านว่ายังไงคะมีใครอ่านได้ไหมเอ่ยอ่า怎么怎么跟我读อ่านตามเหล่าซื่อค่ะ怎么เก่งมากค่ะ怎么แปลว่าเป็นอย่างไรนะคะ怎么นี้怎么คุณเป็นยังไงต่อไปคำว่าโถโถ跟我读อ่านตามเหล่าซื่อค่ะโถ อืม เก่งมากค่ะโถแปลว่า ศีรษะนะคะ คำต่อมาคำนี้อ่านว่ายังไงคะ อ่า อ่านว่าถง กังหัวตุอ่านตามเหล่าซือค่ะ ถง ถง ถงนะคะอ่า请再说一遍อ่านอีกหนึ่งรอบค่ะ ถง อ่า เก่งมากค่ะ ถงมีความหมายว่า ปวดหรือว่าเจ็บนั่นเองค่ะไปดูคำต่อมากันเลยคำว่า ตู้จื่อ ตู้จื่อ กังหัวตุอ่านตามเราซื่อค่ะ ตู้จื่อ เก่งมากค่ะ ตู้จื่อแปลว่า ท้องนะคะ คำนี้ใครอ่านได้บ้างคะ อ่าอ่านว่าหยา หยา กังหัวตุอ่านตามเหล่าซื่อค่ะ หยา อ่าเก่งมากค่ะ หยาแปลว่าฟันนะคะฟันเรานะ อ่ามาดูคำนี้อ่านว่า การเมา การเมา กังหัวตุอ่านตามเหล่าซื่อค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน请再说一遍อ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ การเมา อ่าเก่งมากค่ะ การเมาแปลว่าเป็นหวัดนะคะ ช่วงนี้ อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเดี๋ยวเป็นการเมานะ อ่ามาดูคำนี้กันเลยออกเสียงว่าหาย หายอ่ากังหัวตุอ่านตามเหล่าซื่อค่ะ หาย อ่าเก่งมากค่ะหายแปลว่ายังนะคะ คำต่อมาคำว่า有点儿有点儿跟我读อ่านตามเหล่าซื่อค่ะ有点儿有点儿เก่งมากค่ะนักเรียน อ่าเดี๋ยวขออธิบายนิดนึงนะคะในการออกเสียงคำว่าเตียร์ ในความเป็นจริงในภาษาจีนนะคะจะสามารถออกเสียงได้สองเสียงคืออ่านเสียงว่า เตียนกับเตียนะ อ่ะแต่ว่าในรูปประโยคนี้มันออกเสียงว่าเตียอย่างนั้นเราก็เหมือนกับว่าให้คิดภาพว่าเอาคำว่าเตียนกับคำว่าเออรวมกันอะแต่ให้พูดเร็วๆเตียนเออเตียนเออเตียนเออเตีย มันก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ คำศัพท์คำต่อมาคำนี้อ่านว่ายังไงคะ มีใครอ่านได้ไหมเอ่ย คำคำนี้อ่านว่าฟาเชา กังหัวตูอ่านตามเหล่าซือค่ะ ฟาเชา เก่งมากค่ะ ฟาเชาแปลว่าเป็นไข้นะคะ ตรงข้ามกับคำว่ากาดเมาที่แปลว่าเป็นหวัดอ่า สำหรับวันนี้นะคะเราก็เรียนคำศัพท์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเหล่าซือก็มีประโยคในภาษาจีน มาให้นักเรียนลองแปลไปพร้อมๆกันกับเหล่าซือ มา มาดูประโยคแรกกันเลยดีกว่า ประโยคนี้อ่านว่า你怎么了你怎么了อ่า 跟我读อ่านตามเหล่าซือนะคะ你怎么了เก่งมากค่ะ你怎么了ในภาษาไทยมีความหมายว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะ你怎么了คุณเป็นอย่างไร อ่าไปดูประโยคคำต่อไป ประโยคนี้อ่านว่า我头疼我头疼跟我读อ่านตามเหล่าซือค่ะ我头疼เก่งมากค่ะ我头疼มีความหมายว่าฉันปวดหัว มีใครเรียนภาษาจีนแล้วรู้สึกว่า我头疼ไหมคะ <laughs> ประโยคต่อมา ประโยคนี้อ่านว่า我肚子疼我肚子疼อ่า ตู้จื่อแปลว่าอะไรนะคะ ตู้จื่อแปลว่าท้องเถิงแปลว่าปวดเจ็บปวดใช่ไหมความหมาย ความหมายประโยคนี้มีความหมายว่าฉันปวดท้องอ่า คำต่อมาคำว่า我牙疼我牙疼跟我读อ่านตามเราซื้อค่ะ我牙疼เก่งมากค่ะ我牙疼มีความหมายว่าฉันปวดฟันนะคะ อ่าต่อมามาดูประโยคสุดท้ายของวันนี้เลย ประโยคนี้ยาวหน่อย แต่ว่า ลองฟังเหล่าซื้ออ่านก่อนนะคะ我感冒了还有点发烧跟我读อ่านตามเหล่าซื้อนะคะ我感冒了还有点发烧เก่งมากค่ะ ประโยคนี้นะคะมีความหมายว่า ฉันเป็นหวัดและก็ยังมีไข้เล็กน้อย ค่ะนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มาถึงคลิปสไลด์สุดท้ายแล้วอ่ายังไงก็อย่าลืมทบทวนคำศัพท์ที่เราซื้อสอนสอนไปด้วยนะคะ อ่าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้หลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้ว เราก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ตัวเองนะคะ ใต้คอมเมนต์ใน Google Classroom ด้วยนะลูกนะ และถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัย ในการเรียนภาษาจีน มีปัญหาอะไรสามารถ สแกน คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัว inbox เข้ามาถามเหล่าซือได้เลยนะคะ ทักมาถามเป็นการส่วนตัวได้เลยนะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ หลังจากเรียนเสร็จแล้วนักเรียนก็อย่าลืมลองไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เป็นเกมสนุกๆนะคะ เป็นการจับคู่คำศัพท์ เหล่าซือได้แปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ตรงหน้าโพสต์นะลูกนะ